เอาละครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนทุกคนเลย วันนี้เราก็จะมารายงานสภาพอากาศนะครับ ในวันนี้สภาพอากาศก็จะเป็นแบบ ไหนกันเอ่ย มาดูกันเลย ก็จะเป็นฝนตกธรรมดานะครับ อยู่ในช่วงเวลาที่ 13:43 น.จนไปถึง 14:43 น.ครับ ก็จะฝนตกธรรมดานั้นก็จะไม่ นี่ครับมานาฟี่กับไรชายเนะครับ ส่วน ระดับต่ำก็จะเป็นเจ้าโกดัก แล้วก็หิมะตกเล็กน้อยอยู่ในช่วงเวลา 22:52 น.จนไปถึง 23:52 น.นะครับ ก็ จะมีเจ้าตัวแบบไหนเนาะ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ หิมะตก เล็กน้อยใช่ไหม หิมะตกเล็กน้อยนะครับ <laughs> ก็จะเป็นเจ้ากอนเบกับเจ้าตัวนี้นะครับ ลาพัส <laughs> ส่วนอันดับต่ำก็จะเป็นเจ้าตัวนี้กับตัวนี้นะครับ กับผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ